เปิดหน้าล่าสุดแม่แพนเค้กหลังโดนชาวเน็ตคอมเมนต์บูลลี่แรง ความสวยไม่ทิ้งแถวจริงๆค่ะสำหรับคู่แม่ลูกแพนเค้กเขมนิจและคุณแม่แม่แพมนวงนง เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักอบอุ่น และความสวยของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ แต่คุณแม่แพมสวยจนหลายคนชมไม่ขาดสาย ก็ยังถูกบูลลี่เรื่องความแก่ และแม่แพมก็ได้ไปทำศัลยกรรม นับเป็นเรื่องฮือฮาอย่างมาก โดยสาวแพนเค้กควงแม่แพมออกรายการแฉ มีบางช่วงบางตอนแม่แพมเปิดใจว่า ก่อนที่ทำคือเสียใจมากเลยมีคนทักเยอะว่าเราไปเหมือนคนนู้นคนนี้ ซึ่งเราก็คิดว่าขนาดนั้นเลยเหรอนี่แอบแย่แอบเสีย self แพนเค้กบอกต่อว่า ตอนนั้นแม่ถ่ายคลิปทุกวันนี้คะ แล้วพอคนมาทักก็เสีย self ซึ่งแม่เป็นคนไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลย ก็เพราะว่าตามวัยดูแลตามวัย แต่พอมาทักแบบนี้ไม่ได้นะ นอกจากนี้แม่แพมยังบอกว่าหลังไปทำศัลยกรรมก็เหมือนได้ชีวิตใหม่จริงๆ